โอเคอ้าว ทีนี้ ใครอยากตอบนัทนิชา นัทนิชาได้ยินครูไหมลูก นัทนิชาหนูดูข้อสอบข้อนี้
ได้ยินค่ะ
หนูคิดว่าข้อความไหนหนึ่งถึงห้าที่มีอวัจนภาษา การแต่งกายก็ถือว่าเป็นอวัจนภาษานะคะ หมายเลขหนึ่งมีอวัจนภาษาไหม คิดว่ามีไหม มีไหมชายหนุ่มสวมชุดี
มี ม
ปีศาจ เดินอยู่บนชายหาดรัฐกินตานาโรเม็กซิโก นะคะ เจ้าหน้าที่ อ่าเพื่อกระตุ้นให้เกิดความกลัวตายจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่ประกาศให้คนในท้องถิ่นรวมทั้งนักท่องเที่ยวกลับบ้าน เพราะรัฐกินตานาโรปิดชายหาด ไม่ให้ประชาชนมาพักผ่อนตากอากาศเป็นเวลาสามเดือน ข้อความส่วนใดปรากฏอวัจนภาษาคิดว่าส่วนไหน กมลพรใครตอบได้ตอบห้าคะแนนค่ะบวกห้าค่ะ ใครตอบบวกห้าค่ะ
ส่วนที่หนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งครับส่วนที่หนึ่ง
ส่วนที่หนึ่ง
ส่วนที่หนึ่ง
อ้าวทุกคนเลือกส่วนที่หนึ่ง
แป๊บนึงนะ
ส่วนที่หนึ่ง keyword keyword คือคำคำไหนที่บ่งบอกว่าเป็นอวัจนภาษาหา keyword
สวมชุด สวมชุด
ชุดภูตผีปีศาจ
อ่า
สวมชุดปีศาจ
สวม
โอเคคำว่าสวมชุดภูตผีปีศาจ นะคะทีนี้ ข้อ สอง ข้อหนึ่งเราจะเฉลยข้อไหนถ้างั้น สวมชุดภูตผีปีศาจ
ข้อหนึ่ง
อ้าวเราเฉลย
ข้อหนึ่ง
ส่วนที่หนึ่ง
ข้อหนึ่งเพราะว่าเราเห็นสวมชุดภูตผีปีศาจใช่ไหมคะอ้าวดู ข้อสองขอไข่มันถามว่า วัจนภาษาในข้อความข้างต้นไม่แสดงเจตนา ข้อความนี้เขาแสดงเจตนาอะไรและไม่แสดงเจตนาอะไร เขาบอกยังไงคะเขาบอกให้ประชาชนเป็นยังไง ให้ประชาชนเป็นยังไงคะ อ่า ไอ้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 ผู้ชายคนนี้มันสวมชุดภูตผีปีศาจเดินอยู่ในชายหาด นะคะ วัตถุประสงค์ที่มันสวมชุดก็คือกระตุ้นให้เกิดความกลัวตายจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด เจ้าหน้าที่ประกาศให้คนในท้องถิ่นรวมกับทั้งนักรวมทั้งนักท่องเที่ยวกลับบ้าน เจ้าหน้าที่บอกให้นักท่องเที่ยวกลับบ้าน ทำไมถึงบอกให้นักท่องเที่ยวกลับบ้านเพราะว่ารัฐกินตานาโรนี่เขาจะปิดชายหาดไม่ให้ประชาชนมาพักผ่อนตากอากาศเป็นเวลาสามเดือน วัจนภาษาในข้อความข้างต้นไม่แสดงเจตนาอะไร เขาขู่ไหม เขาได้ขู่ไหมข้อความนี้มีการขู่ไหมลูก
ไม่
ไม่
ไม่ เขาสั่งได้ไหม
ได้
สั่งค่ะ
สั่งอยู่ตรงไหน สั่งตรงไหน
ห้าม
คีย์เวิร์ด
ประกาศเหรอ
สั่งสั่งสั่งคำว่าสั่งค่ะ
ไม่ให้ประชาชนมาพักผ่อนค่ะ
อ่าเขาสั่งไม่ให้มานะคะ
ไม่ให้ประชาชนไม่ให้มา
อ่าเขาบอกบอกไหมลูก บอกตรงไหน
บอก
ตรงไหน
บอก ให้
บอกตรงไหน
เจ้าหน้าที่ประกาศ
keyword ขอบคุณบอกตรงประกาศใช่ไหมคะอ้าวได้ เขาห้ามไหม
ห้าม
ห้ามตรงไหน
ห้าม
ห้ามตรงไหน keyword
ไม่
ไม่
ไม่ให้
ให้
ให้
โอเคเขาเตือนไหม
ไม่ให้
เตือนไหม
เตือน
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 <laughs> เตือนหรือเตือน
เตือน
เตือน
ตรงไหน
เตือน
ตรงไหนคะ
ตรงโควิดระบาด
ประกาศ
<laughs> ตรงตรง ตรงนี้ได้ไหมตรงไม่ให้ได้ไหมเป็นการเตือนได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงโอเคได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่มีในในในข้อความนี้ก็คือการ
โอ
การ กูถามเราต่อว่า ไอ้ข้อหนึ่งถึงข้อห้า ข้อความไหนมี วัจนภาษา
มีวัจนะภา
หนึ่งถึงห้า ข้อความไหนมีวัจนภาษา
สอง
ข้อความที่สอง ข้อความที่สอง keyword คือคำว่าอะไร keyword ที่เป็นการ
รักษาภาษา เขียน
การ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 พูด การเขียน เอาข้อไหน
กระตุ้น
เพื่อ
สามครับ
เพื่อเหรอ
แล้วค่ะ
สาม
ข้อไหนลูก
ข้อสามครับ
เพื่อ เพื่อหรือกระตุ้น
เอาเอาสาม เอาสามคำคำที่เป็น keyword วัจนภาษาคือคำว่า
ประกาศครับ
คำว่าอะไรคะ
กาศ
ประกาศ
ประกาศ
ขอบคุณ keyword ตรงที่เป็นวัจนภาษาคือประกาศ keyword ที่เป็นอวัจนภาษาคือ สวมชุดเป็นเรื่องของการแต่งกายเป็นอวัจนภาษาโอเคไหม เข้าใจไหมพอจะเข้าใจไหมลูกถ้าเจอข้อสอบ แบบนี้ข้อสอบโอเน็ตนะคะเนี่ยที่เอามาให้เราดูถ้าเราเข้าใจแสดงว่า เราเรียนอวัจนภาษา กับอวัจนะ เรียนวัจนภาษาและก็อวัจนภาษารู้เรื่องเราวิเคราะห์ได้ นะคะ ต่อไป ดู ข้อ โอเคนะคะเฉลยแล้ว กูจะเคลียร์กูจะเคลียร์ตัวนี้ยังไงวะ เครื่องมือครูอยู่ไหนนี่ เครื่องมือครูไม่เห็นน่ะ เครื่องมือฉันอยู่ไหนเนี่ย eraser อยู่ไหนคะ อ้าวโอเคเคลียร์แล้วอ้าวข้อสองค่ะ ข้อสองก่อนที่เราจะจากกันหมดคาบหรือยังเด็กๆคาบนี้หมดเท่าไหร่
สิบโมงสิบครับ
สิบโมง
สิบโมงสิบค่ะ
สิบโมงสิบโอเค
สิบโมงสิบ
โอเคครับคาบที่สอง เดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวเช็คชื่อก่อนนะลูก ขอเช็คชื่อเพราะว่าคาบต่อไปครูสอนค่ะ ขอเช็คชื่อ
มาครับ
อ่าทีนี้การเช็คชื่อกรุณาเปิดกล้องค่ะ ทุกคนเปิดกล้องเปิดไมค์รอรับการเช็คชื่อค่ะ ฟังให้ทันชื่อตัวเองวันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบแปด
วันนี้วันที่สิบแปดโอเคนะคะนันทิพัฒน์
ค่ะ
มาครับ
นราธร
นราธรไปทำงานครับ
นรา โอเคนราธรไม่มาค่ะ โยธินค่ะ
มาครับ
บัญชา ชลาสิน ลักษกุล
มาครับ
สุภชัย ไม่มาประวิตร
มาครับ
ประวิตรไหมคะนี่
ครับ
โอเคนัน
โอ้ค่ะสุภาชัยเปิดกล้องไม่ได้โอ้ยเปิดอันไม่ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียง
เออเดี๋ยวสอนสุภชัยทำไมเจ้าเป็นคนที่ดวงจูจังเลย นันทพงศ์ค่ะ
มาครับ
นันทพงศ์เสกสรรค่ะ
ไปทำงานครับ
สาธร เสกสรรสาธรค่ะ สาธร นันทวัฒน์
มา